แล้วก็ให้ปั้นอะไรก็ได้ที่คิดว่ามันเหมาะสมครับอาจารย์ครับ
ครับ
เพื่อที่จะเอามาวางให้สิ่งแวดล้อมนี้มันบริบูรณ์เพิ่มมากขึ้นโทรก่อนหมูตุนครับ
หมูตุนฝั่งนี้คืออะไรครับฝั่งมือนี้ฝั่งนี้คืออะไร
อะไรครับอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ แม่ค้ากองกาช่างครับ
แม่ค้าโกงตาช่าง
วางเลยครับ
เอาต่อ
โอ้วางในตลาดเลยนะฮะ
โอ้นี่เขาคิดดีมากเลยนะ นี่ อะไรนะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์
อันนั้นคือมิจฉาชีพใช่ไหม
โอ้ก่อนมานี่ก่อน
คนเขา
คืออะไรครับ
มันคนเขา
ฮะ
คนคำ
คน
ไหนให้ดูที่คนเหมือนคนไหม
แต่ว่าโอ้โหนี่เหมือนขาดสารอาหารไปวางไว้เลยลูกจะวางตรงไหน
วางตรงไหนครับ
ขี่รถเลยเหรออ๋อรถชนแล้วกระเด็นไปอยู่หลังคารถ
อังเปามี 2 ชิ้น
สองคนน้อง
อ้าวเราอยากเอาคนสองคนเนี่ย
ไปวางตรงจุดไหนครับ
ไปไว้จุดไหนครับลูก
ไปวางไว้ที่วัดครับ
นิมนต์เลย
มาเลยเดินมาเลยวัด
นิมนต์เลยครับวางเลยครับ
เดินถามก่อนว่าทำไมวางตรงนี้ลูก
เมื่อวานนี้ผมวาดเป็นพระอาจารย์ผมวาดเป็นพระอาจารย์ครับ
เป็นพระอาจารย์รูปไหน
รูปไหนมี2 รูป
ทั้งสองรูปเลยครับ
ทั้งสองรูป
พระอาจารย์ชาครินรูปไหนครับ
รู้นะครับ
ทำไมพระอาจารย์ชาครินเขียวทั้งตัวเลยอ่ะ แล้วอันนี้คือใคร
แล้ว ทำไมพระอาจารย์นี่สักเหมือนน้ำแดงเหลือเกินนะลูก
นี่วาดพระอาจารย์อย่างกับกุมารทองเลยเนี่ย
ดูสิ
ก็ดีนะแสดงว่ามีพระอยู่ใน
อยู่ที่ไหนครับพระอยู่ที่ไหนลูกฮะ
พระอยู่ในวัดนะ
เพราะว่าพระรูปนี้ขาหัก
สาธุให้หน่อยครับสาธุให้หน่อย
พระรูปนี้ขาหัก ตอนนั้นรีบตั้งก่อน
แสดงว่าพระรูปนี้พิการใช่ไหมอ้าว
โอ้จินตนาการได้ดีมากอา
สาธุให้หน่อยครับสาธุให้หน่อย
สาธุให้เพื่อนหน่อย โอ้เยี่ยมมากเลยอ่ะ